สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ หลังจากบอสบิ๊กขายโกดังนะครับพี่น้องนะครับ ช่างน้อยเนี่ย เพิ่นก็ผูกพันนะครับ เพิ่นก็ดูแลนะครับ คอยดูแล คอยเฮ็ดหยังต่างๆ เป็นธุระจัดการให้บอสบิ๊กเนี่ยเยอะมากครับพี่น้องนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดนะครับ FC ถึงกับน้ำตาไหลตามนะครับ หลังช่างน้อยโพสต์แบบนี้ครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดเอาบอสบิ๊กก่อนครับพี่น้อง บอสบิ๊กโพสต์แบบนี้บอกว่า ขายแล้วจ้า พรุ่งนี้บอสจะไปโอนที่นะครับ ได้เลยจ้านะครับ บายบายโกดังสินค้าของผมในอดีต ไปอยู่กับเจ้าของใหม่ ขอให้พาท่านรวยๆ ยิ่งขึ้นไปนะครับ บอสบิ๊กก็โพสต์แบบนี้ครับพี่น้อง บอสบิ๊กก็อวยพรให้เจ้าของใหม่พร้อมครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับเกิดหยังขึ้นครับ ช่างน้อยนะครับ เพิ่นก็ได้โพสต์ในส่วนของคลิปครับ แล้วก็ตัดต่อภาพเรื่องราวต่างๆนะครับ ของโกดังครับพี่น้องนะครับ แล้วก็โพสต์แบบซี่บอกว่า ลาก่อนโกดัง นอนดูภาพเก่าๆ โกดัง ซั่นพี่น้องนะครับ แล้วก็อีโมจิร้องไห้นะครับพี่น้องนะครับ FC เห็นแล้วนะครับ รู้สึกว่าจุกอกครับพี่น้องนะครับ จั่งท่านนี้ก็บอกว่า น้ำตาไหลเลยช่างน้อยนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับก็บอกว่าช่างน้อยไม่มาทำงานกับบอสบิ๊กที่ขอนแก่นหรอคะนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ช่างน้อยก็ตอบว่า ผมไม่ได้ไปครับ ผมทำธุรกิจส่วนตัวเย็บผ้าอยู่บ้านครับผม ส่วน FC ท่านนี้ก็มาตอบอีกว่าอยากให้ไปจะได้มีเงินเยอะๆนะครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าทำไมไม่ไปทำงานกับผู้ใหญ่บ้าน เย็บผ้าให้นักร้องนักแสดง ป๊าดพี่น้องนะครับ อันนี้ก็เป็นไปได้ครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าน้ำตาไหลเหมือนกันนะครับพี่น้องนะครับ ส่วนคนนี้ก็บอกว่าเห็นแล้วจุกอกความผูกพันมันมีนะครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าสงสารช่างน้อยจังเลย ดูแลผู้ใหญ่บ้านมาตั้งนาน วันนี้ได้ขายที่แล้วนะครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่ามีพบต้องมีการจากลา เป็นเรื่องที่ดี คอยดูต่อไปนะครับพี่น้องนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่า การจากลาที่แสนจะเจ็บปวด ต่างฝ่ายก็จุกในอกค่ะนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่าขอให้โชคดี เจริญรุ่งเรืองนะครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าขายถูกคักขายถูกแน่นะครับพี่น้องนะครับ FC ท่านนี้ก็บอกว่าน้ำตาไหลใจหายเลย ช่างน้อยก็คง ไม่ได้ดูแลอีกแล้วใช่ไหมคะ ช่างน้อยเป็นคนดี ต้องได้ดี เป็นกำลังใจให้ ขอให้เจริญรุ่งเรือง เฮงเฮงรวยๆ นะคะ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ FC ทั้งบอสบิ๊กก็ฮักทางฝั่งของช่างน้อยเช่นกันครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หลายคนหลายท่านก็ที่ทราบแล้วว่าบอสบิ๊กกับช่างน้อยก็ผูกพันกันมาแต่ใดครับพี่น้องนะครับ แล้วเพิ่นก็ดูแลบ้านให้บอสบิ๊กเนี่ยมาหลายปีครับพี่น้องนะครับ FC เห็นแล้วก็ใจหายก็สงสารครับพี่น้องนะครับ ถึงขั้นชวนมาทำงานกับบอสบิ๊กเลยประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ เอาทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้ครับ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากอีกรอบนึง คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ